สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดของผมเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเนาะมาหาญาติ สวนป้ากำไรนะครับที่อยู่จังหวัดนะครับนี้แล้วผมอยู่ที่ชายหาด เก้าหลาวนะถ้าผมไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่ขอพักผ่อนบ้างนะครับเพราะว่าทำแต่งานนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่มานะครับ อ่า ก็นานๆครั้งจะได้มา มาทำงานที่ประเทศไทยไม่นานครั้งก็มาเกือบทุก สามสี่ เดือนนั่นแหละลูกค้าจ้างมาก็มาที่นี่นะครับผม ก็มาให้ เอฟ ซี มาดูว่าเออ การท่องเที่ยวเมืองไทยเป็นยังไงบ้างแล้วก็สามารถที่จะมาที่จังหวัดนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไว้ข้างบนเนาะข้างบนนะครับผมก็ที่นี่ราคาเมื่อกี้ทานข้าวก็ราคา ย่อมเยาสำหรับคนไทยไม่แพงเลยนะครับ ผมคิดว่าแถวๆนี้ดีกว่าพัทยานะแล้วก็ชายหาดดู เอฟ ซี ครับผม เล่นน้ำสนุกนะครับแล้วก็ผมคิดว่าที่นี่เป็นที่ที่น่าสนใจที่หนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวคนไทยสามารถเอา สามีของคุณมามาเที่ยวที่นี่ได้แล้วก็เข้าห้องประมาณไม่แพง สี่ห้าร้อย บาทนะครับหรือ หนึ่งพัน สองพัน ครับแล้วก็มีผลไม้สดๆมีทุเรียนอ่าเมืองจันทร์ต้องมีทุเรียนแล้วจะมีรถเนี่ยผลขายผลไม้อยู่ข้างหน้าเห็นไหม ไปมาไปมานะครับแล้วก็โรงแรมหรือกีรีสอร์ทที่นี่ครับก็สวยนะครับ เอฟ ซี นะครับสวยนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ครับวันนี้เราจะมาคุยอะไรนะสำหรับเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทยคำถามนี้ฮิตมากว่าคุณชัยเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทยเนี่ยทำไม กระวิดกระว้าใจเลยกับฝรั่งนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะมีสามีฝรั่งครับหรือคุณจะมีอะไรทุกอย่างคุณต้องรู้กฎเกณฑ์ก่อนว่าไม่ใช่ว่ามาปุ๊บเฮ้ยฉันมีสามีฝรั่งหรือมีคนบอกว่ามาเรามาติวกันเรื่องมารยาทสามีฝรั่ง เอาตรงๆเลย นิสัยยังไงนิสัยงั้นธรรมดานะครับก็คือสามีฝรั่งนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณมาปุ๊บสามีฝรั่งดีกว่าคนไทยดีมัดดีคนคนไทยมากมายเราต้องโทษทูลเขาเราไม่ต้องโทษทูลเขานะคือคนธรรมดาเหมือนกันตายก็เป็นศพนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจเขานะเราต้องมี จิตใจของเราเองว่า วัฒนธรรมไทยเป็นอย่างนี้นะ คุณจะเข้าให้ได้ไม่ใช่คุณมาต่างประเทศคุณใหญ่ๆโตจับกับพวกเราไม่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องใช้กฎหมายของต่างประเทศใช่ไหมครับผมเมื่อเราใช้กฎหมายของต่างประเทศใช่ไหมครับเราก็ต้องอยู่ในใต้ อำนาจของกฎหมายของเขาด้วยแต่ฝรั่งไม่ใช่พ่อแม่เรานะครับเมื่อมาเมื่อประเทศไทยปุ๊บเขาต้องอยู่ในใต้อำนาจของกฎหมายของประเทศไทยนะครับเนาะไม่ใช่มาปุ๊บโอ้โหเขาเป็นฝรั่งค่ะเขาเป็นฝรั่งนะเขาเป็นชาวอังกฤษนะแล้วในไงต่อล่ะเขาเป็นชาวชาวสวิตเซอร์แลนด์นะเขาเป็นคนเยอรมันนะเขาต้องถูกกว่าไม่ถูกครับ ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดนะครับ เอฟ ซี ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดเนาะไม่ใช่ว่ามาแล้วเนี่ยเขาจะดีกว่าเลิศกับเรารู้ไหมทำไมฝรั่งถึงมาที่ประเทศไทยคนแก่ๆทั้งหลาย รู้ไหมครับ เพราะว่าเขาอยู่ที่ประเทศเขานะค่าเลี้ยงดูของเขานะที่เขาปลดเกษียณละราคาของเขาหรือค่ากินค่าอยู่ เนี่ยครับหรือเงินปลดเกษียณเขาเขามีน้อย อันนี้เคลียร์ไหมเขามีน้อยนะครับเขาไม่ได้มีเยอะเลยครับ เมื่อเขามาที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยนะครับผมเมื่อเขามาอยู่ประเทศไทยเนี่ย เงินของเขาประมาณสักสาม สามพันยูโรอ่าสองพันยูโรนะแต่ถ้าอยู่บ้านเขาน่ะเขาจะเป็นคนแบบว่ายังไง อ่า คนที่ยากจนเลย คนที่ยากจนเลยนะครับผมแต่เขามาอยู่ประเทศไทยนะครับเขาจะเป็นคนรวยเพราะเดือนหนึ่งก็ตก เจ็ดแปดหมื่นมันอยู่ได้ค่าเช่าบ้านสักหมื่นกว่าแบบหรูหราเลยมันอยู่ได้ใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องให้ค่าเขาเลยบอกเธอก็หนีมาจากประเทศเธอเธอก็เป็นคนจนที่ประเทศเธออันนี้คนไทยต้องรู้ไม่ใช่ว่ามาถามว่าเฮ้ยเงินเดือนสามีของแฟนเธอราคาเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่อ่าไอไอคนที่ถามอย่างเงี้ยนะครับถามที่บอกไปถามผมคุณชัยแล้วแล้วสามีของฝรั่งของดิฉันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วยังไงต่ออันนี้ก็บอกไปก่อนว่าเออไม่สมควรตามมารยาทไม่สมควรที่ถามนะผมลงน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผม ดูใน เอฟ ซี คุยไปด้วยลงน้ำไปด้วยนะครับผม เนาะ ชู นะไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นเขาเป็นคนเหมือนกันเราก็เป็นคนนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับเราอย่าไปสนใจเขาเลยว่าเฮ้ยเขาต้องเราต้องให้เกียรติเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เอฟ ซี เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันกับฝรั่งอ่ะฝรั่งมาปุ๊บคนเป็นคนอังกฤษนะใช่เป็นคนอังกฤษนะอย่าไปสนใจมันครับคุณบอกเธออยู่ประเทศไทยเธอต้องอ่าเธอต้องมาพึ่งพาอาศัยประเทศเราเธอก็ต้องดูในใต้อำนาจของของกฎหมายของประเทศไทยเธอต้อง respect ของประเทศไทยไม่ใช่มึงมาจากไหนกูดีกว่าคนอื่นเธอกลับประเทศเธอไปสิ ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยอย่าให้ความอ่าให้ความแบบว่าเฮ้ยเขาเป็น tourist เขาเป็นฝรั่งมันก็เป็นฝรั่งที่อ่าไม่มีอะไรนะครับ แล้วบอกไปเลยว่าแล้วเธอไปอยู่พัทยาเธอไปอยู่ที่ต่างประเทศประเทศไทยเธอก็เป็นคน มันก็พออยู่พอกินนะครับไม่ใช่ว่าเราไปโทษทุนเขามากมายไปพอเราโทษทุนเขามากมายไปมันเหลิงเข้าใจไหมไอ้ฝรั่งพวกนี้เหลิงฉันเป็นฝรั่งนะฉันเป็นฝรั่งอะก็ช่างมันสิ เธอมาอยู่ที่นี่นะครับผมเธออยู่ประเทศเธอเธอก็จนนะเพราะการที่ การที่เธอมาอยู่กินประเทศไทยเงินอาจจะดีนะครับผมเงินอาจจะดีนะครับแต่ เธออยู่ประเทศเธอก็จนนะครับอ่ะดูไปด้วยฟังไปด้วยนะ เอฟ ซี นะครับอยู่ไปด้วยฟังไปด้วยนะครับผมอ่านะคุณชัยก็แปลกๆวันนี้มาอ่าอ่ามาทะเลนะครับผมต้องพักผ่อนนะ เอฟ ซี เพราะผมต้องดูคนอีกเยอะมากมายในประเทศไทย ทางโซนยุโรปนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาฟรีบางคนบอกว่าคุณชัย คุณชัยให้คำปรึกษาฟรีฟรีนะครับ คุณมาที่สำโรงอิมพีเรียลนะครับผมสมุทรปราการเนาะผมเลี้ยงข้าวผมมื้อเดียวอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาฟรีหรือคุณไม่สะดวกที่จะมาก็ถ่ายเอกสารให้ผมอ่านได้นะครับอันนี้ก็ฟรีอยู่แล้วนะ เอฟ ซี นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลย เอฟ ซี คุณจะให้ฝรั่ง คุณค่าฝรั่งมากคุณไม่ต้องให้ โอเคไหมไม่ต้องให้คุณค่าคุณค่าฝรั่งไม่ต้องให้ เท่ากับสิทธิเท่ากันนะครับและสำคัญที่สุดคือว่าถ้าคุณมาที่นี่ฝรั่งเขารับรองการันตีของเขาเองเขาครับเขามีเงินอยู่ประมาณแปดแสนหรือกฎหมาย เอฟ ซี ฟังดีๆโอ้ขึ้นเยอะนะเนี่ย อ่ากฎหมายคือว่าเขามาที่นี่เขารับรองการันตีของเขาเองก็คือเงินเกษียณของเขาเองอะรับรองการันตีกฎหมายไทยมันมีอยู่ว่าเขาสามารถรับรองการันตีที่เขาจะอยู่ประเทศไทยได้หรือเขามีเงินประมาณแปดแสนที่ครับ รับรองการันตีเขาอยู่ได้สามารถไว้ที่ธนาคารแล้วก็สามารถรับรองการันตีเขาอยู่ประเทศไทยได้ นะครับผมอันนี้คือกฎหมายนะ นะครับผม อ่านะครับผมมันคือกฎหมายนะครับของประเทศไทยเขามาได้ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้นะเพราะชั้น เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี เราให้ค่าเขาถ้าเขาให้ค่าเรา เข้าใจไหมครับแต่เราจะไม่ให้ค่าเขาถ้าเขาไม่ให้ค่าเรา ถ้าเขาบอกว่าฉันเป็นคนฝรั่งช่างมัน ถ้าเป็นฝรั่งทำไมเธอไม่อยู่บ้านเธออ่ะ เพราะเธอเป็นคนจนพูดไปเลยเธอเป็นคนจนที่มาพักอาศัยที่ประเทศของเราประเทศไทยเพราะอะไรเพราะเธออยู่ที่นั่นเธอได้ประมาณนิดเดียวไม่ได้เยอะเลยและเธอมาอยู่เมืองไทยมาแลกเงินเป็นบาทนะฮะอยู่ที่นั่นเขาก็ต้องอยู่หลวงเพราะอะไรอยู่ในการดูแลของหลวงเพราะอะไรเขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้เช่นค่าบ้านประมาณสมมติเขามีประมาณอ่าเช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะเขาได้ประมาณ สามพัน ยูโรอ่าสาม สามพัน แฟรงค์อ่า สามพัน แฟรงค์ใช่ไหม พอได้ประมาณ สามพัน แฟรงค์อ่า ค่าบ้านแล้วประมาณพันหนึ่งหรือพันห้าหนึ่งห้องนึงนะห้องห้องครึ่งประมาณนี้นะครับผมห้องเดียวหรือห้องครึ่งประมาณนี้เนาะจากนั้นปุ๊บเนี่ย นะครับผมขอบคุณมากครับ เนาะ จากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็เป็นคนจนนะครับเขาไม่มีรายได้ทุกอย่างเพราะเงินเดือนเขาเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนแก่นะครับที่อยากอยู่เมืองไทยนะครับเขาก็ต้องหาแฟนใครสักคนหนึ่งเพื่ออะไร เอฟ ซี ถามหน่อยเพื่ออะไร เอฟ ซี ตอบสิทำไมคนฝรั่งที่โซนยุโรปอเมริกาอยากมาอยู่เมืองไทยเพราะอะไรลองตอบสิครับผมอ่ะลองตอบสิมีใครรู้บ้างครับ เอฟ ซี มีใครรู้บ้างครับ นะมีใครรู้บ้างครับว่าทำไมฝรั่งที่อยู่ในโซนยุโรปหรืออยู่อเมริกาแคนาดาหรืออยู่ทั่วโลกอ่ะอยากมาเมืองเมืองไทยเพราะอะไร เพราะคนไทยใจดี คนไทยเป็นคนที่ยอม แต่ตอนนี้เราต้องปรับปรุงพัฒนาตัวเองว่าเราไม่ยอมนะจะยอมเพื่ออะไรทำไมมันอยู่หัวอยู่หนูมันต้องเราต้องอยู่ว่าเขาต้องดีกับเราทุกอย่าง โดยที่บางคนก็บอกว่าฉันเป็นฝรั่งฉันดีกว่าเธอไม่เราไม่ต้องให้ค่าเขาว่าดีกับเรา แล้วสำคัญที่สุดถ้าเขามาอยู่กินกับคุณน่ะนะครับผมเมื่อเขาตายไปคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้อะไรจากเขาเลย ก็เหมือนอยู่คุณกินอยู่กับเขาสบายๆไปวันๆเมื่อเขาตายปุ๊บก็ไม่มีเหลือถ้าเขาสร้างบ้านมาซื้อคอนโดมิเนียมมาที่ประเทศไทยก็เป็นของลูกหลานเขา นะครับผม เป็นของลูกหลานเขาไม่ใช่ของคุณนะครับผม สวยไหม เอฟ ซี นะครับผม มาไลฟ์แบบแบบนี้คุณชัยมาก็ไลฟ์สดแบบริมทะเลสวยงามนะครับ ทุกอย่าง อ่านะครับผม มาคุยกันด้วยนะครับ มาคุยกันด้วยเรื่องนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องบอกเขาว่าเออเธอต้อง respect ต้องให้ค่าคุณค่ากับผู้หญิง ไม่ใช่เธอมันจะบอกว่าฉันจะอยู่กับเธอ ฉันไม่แต่งงานกับเธอ คุณพูดไปเลยว่า แล้วเธอเธอเธอมาอยู่กับฉันน่ะแล้วเธอตายไป ฉันเสียเวลากับเธอไหมสมมติอยู่กันสิบปีอ่ะไม่แต่งงานด้วยกัน ฉันเสียเวลากับเธอไหมเสียเวลาหรือเปล่า เสียเวลา แล้วฉันอยู่กินกับเธออะรู้ไหมถ้าเธอเข้าบ้านพักคนชรา เธอต้องเอาเงินนี้ไปให้บ้านพักคนชราทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลย แล้วเธอก็ไปไหนไม่ได้ต้องขออนุญาตจากบ้านพักคนชราอย่างเดียว แต่เธอมาอยู่ที่เมืองไทย เธออายุ หกสิบห้า แล้ว ฉันดูแลเธอ เราเรียกสิทธิของเรา เอฟ ซี คุณเหมือนเหมือนแฟนเหมือนภรรยา คุณต้องเรียกสิทธิของคุณว่า อ้าว ฉันดูแลเธอเนี่ย เธอไม่แต่งงานฉันก็ได้ แต่ต้องมีพินัยกรรม ถ้ามีปัญหาอะไรเธอต้องให้ฉันนะ คุณต้องเรียกสิทธิของคุณเอง เอฟ ซี ไม่ใช่ว่าคุณไม่เรียกสิทธิของคุณเองนะครับ ไม่ได้ คุณต้องเรียกนะ เรียกสิทธิของตัวเองนะครับผม อ่า เอาเรียนรู้ไว้ว่าสิทธิของเรามีอะไรบ้างก็ทำไว้นะครับผม สิทธิของเรามีอะไรบ้างทำไว้นะครับผม เนาะไม่ใช่ว่าเราไม่มีสิทธิของเราเองนะครับผมไม่ได้ เดี๋ยวจะฟังเนี่ยจะฟังคำพูดหรือจะดูทะเลนะ เอฟ ซี นะ จะเรียนรู้คำพูดหรือเรียนรู้ความประสบการณ์ หรือมาเข้าใจหรือจะดูทะเลหรือดูทั้งสองอย่าง เอฟ ซี นะครับ ทะเลสวยมากเลยอ่ะให้พักผ่อนบ้างเถอะงานก็เยอะวันนี้ก็ร้อยสองร้อยสาย เอฟ ซี จ๋านะครับ ทั่วโลกเลยตอนนี้นะครับผมเนาะให้ผมพักผ่อนบ้าง เวลาพักผ่อนมีสักวันสองวันนะครับผมเนาะสวยครับที่นี่สวยครับผมผมชอบผมชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสปีดโบ๊ทด้วยอะไรต่างๆ ด้วยถ้ามีเวลาผมจะเล่นนะครับ แล้วจากนั้นก็อ่าอ่าเบรกจ้าใช่ ผมพาเบรกแต่ผมก็จะให้ความรู้ว่าเราอยากให้คุณค่ากับฝรั่งมากมายนัก เราเป็นคนไทยต้องภูมิใจตัวเองว่า เราอะฝรั่งอะเข้าใจไหมที่ดินมันแพง บางคนไม่มีบ้านด้วยซ้ำไปที่จะซื้อ เพราะอะไรไม่มีเงินนะครับ ไม่มีเงินที่จะซื้อ แต่เราอ่ะคนไทยผมคิดว่าคนไทยรวยนะ เพราะอะไรมีที่ดิน มีที่สวน มีบ้านตัวเองมีความสุขฝรั่งไม่มีนะ เอฟ ซี ฝรั่งไม่มีนะ คนที่จะมาแบบว่ามีบ้านของตัวเอง มีอะไรต่างเปอร์เซ็นต์น้อยมาก เพราะว่าที่นั่นเก็บภาษีแหลกนะครับ แรงมากครับแต่เมืองไทยสุขสบาย เอฟ ซี จะมาทะเลก็ได้ อาหารการกินก็ได้ อยากกินอ่าเป็ดไก่กุ้งปลาอะไรได้ทุกอย่าง อยากไปนู่นสบายสบายอยากทำการค้าสบายสบายแต่ที่อยู่ต่างประเทศอยากการทำการค้าปุ๊บต้องขออนุญาต อยากจะซ่อมบ้านต้องขออนุญาต อยากจะทำสวน อยากจะทำอ่าสระว่ายน้ำต้องขออนุญาตบ้านเราเหรอสบายสบายอยากทำทำเลยนะครับผมนะครับผมอยากอยากจะปิ้งย่างแถวบ้านสบาย ไม่ต้องขออนุญาตวันอาทิตย์จะทำอะไรก็ทำวันอาทิตย์ที่ต่างประเทศเหรอคุณต้องขออนุญาต วันอาทิตย์ที่ต่างประเทศคุณต้องขออนุญาตทุกอย่าง ตัดหญ้าก็ไม่ได้นะครับผมทำเสียงดังก็ไม่ได้อะไรต่างๆก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นประเทศไทยสุดยอดแล้ว และคนที่อยู่เมืองไทยเอ่อประเทศต่างประเทศน่ะ ที่มีอายุแล้ว คุณดูนี่ คุณดูผม นะ คุณดูผม ผมมีความสุขกับงานงานผม เอฟ ซี ผมมีงานความสุขกับการงานผม ผมเต็มที่กับการงานผม ผมมีทีมงานที่ดี และก็ผมก็มีความสุขที่จะได้ช่วยเหลือคนไทย ผมมีความสุข ผมบอกทุกครั้งว่าคนไทยที่อยู่ต่างแดน คุณทำมีความสุขหรือยังกับตัวเอง ผมมีความสุขนะ ผมอยู่กับครอบครัว ผมดูแลลูกหลานผมผมมีความสุขนะ ถ้าตายไปผมก็ยังมีความสุข เออเราทำแล้วนะ เรามาเที่ยวแล้ว แต่ผมถามคุณก่อน ณ จุดนี้ คุณทำเพื่อตัวเองแล้วหรือยัง เอฟ ซี ดูนี่ ดู คุณทำเพื่อตัวเองแล้วหรือยัง คุณพอหรือยัง คุณพอหรือยังกับชีวิตของคุณ ไม่จำเป็นที่คุณต้องรวย ไม่ใช่ว่าฉันเรื่องรวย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 แล้วตายมาเป็นไงบ้างเหมือน เอฟ ซี ของผมอะได้มาตั้งห้าล้านทำเพื่อชีวิตนี้เพื่อญาติพี่น้องผลสุดท้ายเงินใช้ไม่ได้ อยู่ที่ไหน อยู่ฝาโลง ผมไปเคาะโลง พี่ไปให้สบายนะ แต่ผมมานั่งคิด เอ๊ะแล้วแล้วทำไมต้องทำงานเพื่ออะไรให้มันได้เยอะๆ จากนั้นปุ๊บก็นอนนอนอยู่บนโลง กินข้าวกินไม่ได้ เรียกกินข้าวกินไม่ได้อะไรต่างๆก็ทำไม่ได้ เออ แล้วทำไมเราไม่ให้ความสุขตอนที่เรามีความเอ่อมีชีวิตตอนนี้ล่ะ เอฟ ซี ทำไมไม่ทำ ผมไปงานศพมาลูกค้าผมอะได้มาห้าล้าน ได้ห้าล้านทั้งชีวิตนะครับห้าหกล้านนะ มันมี pension แล้วก็อาฟาวสองตัวนี้ได้มาปุ๊บ อ้าวได้มาอยู่เมืองไทยกลับกลายว่าตาย และผมบอกไว้ก่อนเลยว่าคุณไปทำงานที่ร้านไหนมาเนี่ยเขาไม่สนใจว่าคุณจะตาย เขาสนใจอย่างเดียวว่านะครับผมเขาสนใจว่าคุณทำงานให้เขาให้ดีที่สุด หาเงินให้เขาเยอะๆ จะเป็นบริษัทเป็นร้านอาหารเป็นอะไรต่างๆ แล้วแต่นะครับผม เขาสนใจว่าคุณเป็นแค่ number สำหรับการทำงานให้เขา ผมถามคุณอีกครั้ง คุณพอกับชีวิตของคุณที่ลำบากหรือยัง ดูชาวบ้านนี่เขาขายของมีความสุขของเขา เขาได้วันสองสามร้อยสี่ห้าร้อยแต่เขาอยู่ได้ แล้วทำไมพวกเราอยู่ไม่ได้ที่จะอยู่ต่างประเทศนี่เขาอยู่วันเขาเป็นอ่าอันนี้ก็เป็นแม่ค้าเขาหยุดพักเขาบอกหนูต้องพักสองสามวันหนูมาทะเลค่ะเขามีความสุขเขามากินข้าวได้ แล้วทำไมเราต้องเลี้ยงเลี้ยงคนอื่นด้วยล่ะ แล้วทำไมเราไม่เลี้ยงตัวเองล่ะฮะ เอฟ ซี ทำไมเราไม่เลี้ยงตัวเองอ่ะทำไมพวกคุณต้องคิดอย่างนั้นฉันยังเลี้ยงครอบครัวทำไมคุณไม่เลี้ยงตัวเอง แค่คุณลูกกับแม่คุณพอแล้ว ไอ้พี่น้องคุณไม่ต้องสนใจ ทำไมล่ะ เอฟ ซี แล้วทำไมคุณมาปุ๊บต้องแห่มาเป็นยี่สิบสามสิบคนเพื่ออะไรแล้วยี่สิบสามสิบคนเนี่ยสิบคนสิบห้าคนมาปุ๊บแห่กันมากินแล้วยังยังไงต่อคุณต้องจ่ายไหมเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ คุณหยุดได้เลย เอฟ ซี หยุดได้แล้วครับการเลี้ยงเพื่อนฝูงหยุดได้แล้วการเลี้ยงครอบครัวที่ไม่ใช่ครอบครัวคุณที่พี่น้องอะไรของคุณมาต่างๆนานามเยอะแยะมากมายคุณหยุดได้แล้ว นะครับผมคุณทำเพื่อตัวเองได้แล้วเก็บเงินคุณไปเที่ยวกับสามีของคุณสองคนพอละพอไปเที่ยวกับแม่ก็พาไปครั้งหนึ่งจากนั้นก็คุณก็พา <coughs> สามีคุณลูกของคุณมาเที่ยวกัน สามสี่ คนพอแล้ว เคลียร์ไหม เอฟ ซี เข้าใจไหม อ่ะวันนี้จบประเด็นก็คือว่าหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สูงอายุมีอายุแล้วฝรั่งแก่แล้วอ่ะพูดกันฝรั่งแก่ มาที่นี่เพราะอะไรเพราะหนึ่งค่าครองชีพที่ต่างประเทศมันแพงเกินไปเขาเลยนะอะไรเลยหนีมาอยู่ที่ประเทศไทยเพราะประเทศไทยคนไทยใจดี คนไทยให้เกียรติแต่ถามหน่อยฝรั่งให้เกียรติเราไหมบางครั้งก็ให้บางครั้งไม่ให้เกียรติ สิทธิส่วนบุคคลก็คือว่าถ้าคุณ <coughs> มีแฟนกินอยู่ด้วยกันณตอนที่กินอยู่ด้วยกันนั้นนะครับเขาเลี้ยงดูคุณดีแต่เมื่อเขาตายปุ๊บคุณก็ไม่มีค่าเลย แม้แต่ศพเขาคุณก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้สถานทูตเท่านั้นที่ทำได้หรือลูกน้องหรือ <coughs> ลูกสาวลูกชายเขาที่อยู่ต่างประเทศเขามีสิทธิ์ถ้าเขาซื้อคอนโดซื้อบ้านซื้ออะไรต่างเขามีสิทธิ์ได้ตัวนี้คุณเป็นแค่แฟน ไม่มีสิทธิ์ที่ทำอะไรได้ โอเคไหมอันนี้ระดับแรกแต่ถ้าทำพินัยกรรมนะครับผม <coughs> ทำพินัยกรรมอันนี้ได้ถ้ามีพินัยกรรมปุ๊บอันนี้ได้ได้ตามพินัยกรรมเป๊ะๆขอให้คุณชัยมีความสุข มากๆนะคะขอบคุณมากครับผมก็มีความสุขนะในการทำงานของผมผมมีความสุขมากเลยในการที่ผมช่วยเหลือคนไทยต่างๆนานาผมมีความสุขที่ผมให้ความรู้นะครับผมมีความสุขที่ครอบครัวผมทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ผมมีความสุขว่า ทุกวันนี้ผมรู้ตัวตนแล้วว่าผมทำอะไร ผมรู้ตัวเองว่าเราทำดีที่สุดช่วยเหลือคนไทย แน่นอนมันมีการค่าใช้จ่ายค่าเดินเรื่องแต่อย่างน้อยผมก็มาไลฟ์สดแล้วก็ มาให้ความรู้คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ในต่างแดนนะครับผมผมจะอยู่ที่ไหนประเทศไทยเอ่ยผมจะอยู่ประเทศเยอรมันผมจะอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ผมก็ทำงานออนไลน์เพราะว่าทุกวันเนี่ยร้อยถึงสองร้อยสายที่ผมต้องรับสายและให้คำแนะนำคนไทยตลอดเวลาว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับผมไม่มีคำถามที่โง่ๆไม่มีคำถามอย่างงู้นอย่างนี้และไม่สนใจว่าใครจะจบอะไรมา คุณจะทำงานอะไรมาเป็นแม่ค้าเป็นคนความสะอาดคุณจะขายบริการผมไม่สนใจผมสนใจว่าคุณ มีสิทธิ์ที่จะถามผมทุกคนได้ นะครับผมเท่านั้นเอง เอฟ ซี เราให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่าอย่ามาว่าฉันดีกว่าฉันจบปริญญาตรีปริญญาโทผมไม่สนใจ ผมสนใจว่าคุณสามารถคุยกับผมได้ และพูดความจริงเท่านั้นจากนั้นปุ๊บผมสามารถที่ให้ความรู้หรือตอบคำถามคุณได้ประมาณนี้ถ้าผมไม่สามารถตอบได้ผมขอเป็นการบ้าน เพื่อจะถามทีมงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือทีมงานที่โซนยุโรปต่อไปว่าไอ้ข้อกฎหมายนี้ถูกต้องไหมเป็นการบ้านต่อไป โอเคไหม เอฟ ซี <coughs> พักผ่อนพักผ่อนครับพักผ่อนผมก็มีความสุขนะอยู่กับครอบครัวนะครับผมมีความสุขกับครอบครัวของผมแล้วก็ ทำงานไปด้วยนะครับผมน้ำใสมาก เอฟ ซี ดูนี่ ดูนี่ผมคิดว่าอย่าไปพัทยามาแถวนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมลงชื่อให้นะครับมาแถวนี้ดีกว่า นะครับจันทบุรีนะครับผมมาแถวนี้ดีกว่าชายหาดสวยมากครับแล้วก็น้ำใสปิ้งเลยนะครับและอาหารการกินถูกมาก เอฟ ซี แนะนำมาที่นี่นะครับผม เนี่ยดูนี่คนไทยมาเที่ยวกันเต็มเลยแนะนำมาที่นี่ขับรถจากกรุงเทพประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงถึงแล้ว นะครับผม เนาะโอเค เอฟ ซี วันนี้มีความรู้ให้นะครับแล้วก็ อย่าบอกว่า นะครับผม คุณต้องทำเพื่อตัวเองได้แล้วถ้าคุณมีอายุแล้วพอแล้วพักแล้วดู เอฟ ซี คนที่มีอายุที่เมืองไทยทำงานมา ยี่สิบ ปีแล้วดูซะดู เห็นไหมคุณพักผ่อนเอาเวลาให้ตัวเอง <coughs> คุณไม่รู้ว่าคุณจะตายเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีความสุขคุณทำไปเลย คุณดูริมแม่น้ำนี่ ชายหาดนี่เขายังอยู่ไปอีกไกลแต่เราอยู่ไม่นานแล้วก็ต้องตายเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณมีชีวิตอยู่จะป่วยจะไข้ผมไม่สนใจใช้ชีวิตคุ้มค่าซะ ใช้สิ่งที่คุณชอบอะไรไม่ได้น้ำทะเลคุณชอบอะไรอยากกินอะไรกินไปนะตอนที่คุณมีชีวิตอยู่ไม่ใช่คุณทำงานทำงานจนกระทั่งบ้างานเอาละเหลืออีกประมาณสักปีหนึ่งให้ปลดเกษียณก่อนให้ปลดเกษียณก่อนกลับกลายว่าเมื่อปลดเกษียณแล้วคุณตาย แล้วคุณจะทำเพื่ออะไร ผมถามคุณนะแล้วคุณจะทำงานเพื่ออะไรเพื่อตายเหรอแล้วเงินเงินก็ให้ให้ลูกหลานเหรอ เท่านี้เหรอคือจุดประสงค์คุณแต่ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นจริงๆว่าจุดประสงค์ว่าทำงานจนเกษียณคุณรู้ว่าปลดเกษียณพอคุณจะปลดเกษียณแล้วคุณมาเป็นโรคมะเร็งคุณมาเป็นโรคนู้นโรคนู้นโรคนี้นะครับกลับกลายว่าคุณต้องตาย นี่เหรอคุณจุดประสงค์คุณผมผ่านอะไรมาเยอะ เอฟ ซี ผมผ่านที่ช่วยเหลือคนไทยที่ตายผมผ่านช่วยเหลือคนนู้นคนนี้มาเยอะแยะมากมาย เยอะแยะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี คุณดูตัวเองว่าคุณจะทำยังไงกับชีวิตของคุณเอง นะครับ คุณไปเลี้ยงพ่อแม่หรือยัง คุณมาดูแลพ่อแม่ซะคุณอายุมากแล้วอ่ะห้าสิบกว่าหกสิบแล้วพอได้แล้วแล้วคุณกลับมาที่นี่นะครับหรือคุณจะไปมาไปมาเรื่องของคุณแต่ผลสุดท้ายคุณทำยังไงได้ให้คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณเมื่อคุณตายไปน่ะคุณจะบอกว่าเออฉันทำแล้วนะ ไม่ใช่มานั่งเศร้าใจเออยังไม่เคยไปเที่ยวเลย เออฉันไม่เคยไปนู่นไปนี่เลย เออฉันไม่มีความสุขเลย ฉันไม่เคยไปหาแม่เลย แม่ตายไปแล้ว อย่างงู้นนี้ ฉันไม่เคยทำอะไรพ่อแม่ ฉันไม่เคยอะไรที่ฉันตั้งใจเลย ณ ตอนนี้จุดนี้คุณมีคุณยังมีชีวิตอยู่ทำซะ นะครับผม โอเค เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมฟังแล้วก็กรุณาแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ